สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมาให้ดูเซิร์ฟต่างๆที่ได้สร้างไว้ อันนี้คือตัวละครนะคะ มาไปดูเซิร์ฟต่างๆ ก็จะมีเพลงซ่าหมาแสบตั้งชื่อเหมือนช่อง แล้วก็มีดีมาก คือแบบเล่นมันอุ้ยสนุกดีมาก แล้วก็ชื่อเพลงอันนี้ทำเล่นๆ อันนี้ตั้งชื่อเล่น <laughs> ไข่ไก่และอันนี้เป็นเซิร์ฟร้านลุงสานะคะ เราไปดูเพลงซ่าหมาแสบส่วนข้างล่างนี้มันเข้าไม่ได้เนาะ แล้วก็เข้าเพลงซ่าหมาแสบกันเลยค่ะ ก็จะตอนแรกๆเราตั้งว่าบ้านอันใหญ่ นะอ่ะดูนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่จุดไฟเตาผิง อันนี้ก็จะเป็นแบบที่อาบน้ำ <laughs> ไม่ได้ลง mod อันนี้เป็นโถส้วม ไม่ได้ลง mod นะขี้เกียจลง mod นะ ชื่ออันนี้เป็นตู้เปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> ขี้เกียจลง mod อ้ายโฆษณา เกลียดโฆษณามากๆ แต่ คน ตัดไปตอนโฆษณาเสร็จกัน โอเคโฆษณาก็เสร็จแล้วนะ โอเคเมื่อกี้ทนดูโฆษณา นี่ก็จะเป็นนี่ เดี๋ยวปิดประตูบ้านไปแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะอ่ะบินละกัน อันนี้เป็นชาวบ้าน NPC นะ แล้วเอาไว้แลกของ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม แล้วอันนี้ก็เป็นแครอทเล็กๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มใหญ่เลย อันนี้เป็นบ้านเพื่อนนะ บ้านเพื่อนนะ ซึ่งเพื่อนไม่ได้เข้าเซิร์ฟมานะ ไม่ใช่โรงเรียนเดียวกันด้วย แต่แค่เป็นแบบ เพื่อนอะเป็น ก็ประมาณนี้แหละ แต่งเตียงสองเตียง ทั้งที่อยู่คนเดียว เราก็เหมือนกันเราแต่งเยอะกว่าสองเตียงอีกนะ ทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บอ้าย กดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ เอา Block of Diamond โอเคเรียบร้อย เอานี้ อ่ะ diamond เพิ่มแล้วก็ ถือดาบ ปิดตัว ทุกคนเรามีท่าใหม่ให้ดูนะ ชึบชึบ ชึบ มีท่าใหม่ให้ดูนะ เอาย่อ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  กดชิปนะทุกคน โอเค โอเคเราออกจากเซิร์ฟนี้ดีกว่า นะคะ เราไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลยเป็นเซิร์ฟดีมาก <laughs> เซิร์ฟดีมากเนาะ โอเคเป็นเซิร์ฟดีมากที่ดีมากๆจริงๆอ่ะอันนี้ก็ survival นะทุกคนของในตัวก็ประมาณมันก็จะเป็นแบบ มีบ้าน เราเหมือนเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหม หรือว่าไม่เคยวะ ไม่รู้เหมือนกันอะลืมไปแล้ว ก็จะเป็น อ่าไม่เจ็บด้วย อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแครอทโตเลย แครอทโตแล้วจ้ะ นี่ก็จะปลูกทดแทนนะจ๊ะ โอเค อันนี้เราปักกัว จะขึ้นมาตรงนี้แล้วค่อยขึ้นมาตรงเตาเผาแล้วค่อยขึ้นไปก็ได้นะ โอเค แต่เราขอขึ้นไปตรงนี้ โอเค กายกรรม กายกรรม อันนี้ก็ฟาร์มข้าวเหมือนกัน แล้วก็มีน้องหมูอ้า ตัดไปตอนโฆษณาเสร็จ แล้วก็ใช้เวลาที่รวดเร็วที่สุดคือการตัดนะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่เป็นโหมด survival นะ ทำเองหมดเลยนะ แต่ว่าอันไหนที่แบบทำไม่ได้ก็คือ หินไอตัวนี้นะคะ เราแบบทนไม่ไหวจริงๆ ชาวบ้านมันชอบมาเก็บแล้วปลูกมั่วแล้วก็เลยแบบโหมดครีเอทีฟ ต่อหินซะเลย ปกติหินถ้าเราขุดมามันจะเป็นแบบ ตนแบบนี้เนาะ เออ แต่เนี้ยเราโหมดครีเอทีฟทำเฉยๆ แล้วก็แค่ทำหินทำกำแพงเฉยไม่ได้ทำอะไร แค่นี้นะทุกคน อ่ะ ไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลย เซิร์ฟต่อไปก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเพลงนะคะ เซิร์ฟเพลงนี่ก็เพื่อนสร้างนะ เพื่อนสร้าง โอ้โห ดูลาวาสิ มันวิวสวยวุยวุยจริงๆเลย ข้างหน้าก็จะเป็นแบบเราอยากชมมาก นี่ เป็นที่นี่นะ และอันนี้เป็น รางรถไฟนะ เอาไว้ขี่เล่นอ้าขี่ไม่ได้ ขี่สิอ้าขี่สิ ขี่อ่า ชืบ ถ้าจะลุกให้กดบินนะเอ้ยอันนี้เราก็ไม่ได้โหมด survival นะ นี่ก็จะเป็นแบบเตียงนอนยักษ์ เอ้า ถ้ามันนั่งแล้วมันจะเหมือนเตียงนอนยักษ์นะทุกคน โอเค สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก เพื่อนสร้างเล่นๆนะ โอเค ไปเซิร์ฟต่อไปกันเลย เซิร์ฟต่อไปนะ น่าจะเป็นเซิร์ฟไข่ไก่ เซิร์ฟไข่ไก่ก็ ถามว่า bedrock มาจากไหนครีเอทีฟเอาค่ะ ชาวบ้านชอบเข้าบ้านดีนะ ครีเอทีฟเอา bedrock มาเลย ขุดไม่ได้สมหน้า เซิร์ฟนี้ก็เป็นประมาณนี้ เอาไว้เล่นเล่นๆขำๆไข่ไก่ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นร้านลุงสานะอันนี้เอาชอบเอาไลฟ์บ่อยๆไม่ใช่ไลฟ์เอาถ่ายวิดีโอบ่อยๆ นี่นะก็จะเป็นแบบ เป็นร้านลุงสาเป็น survival นะ อันนี้เป็นลุงสาเนาะ เห็นข้าวยังไม่โตอุ๊ยโตมันแล้วหนึ่งอันนะ โตแล้วฮะหนึ่งอัน โอเคฮะ ไม่มีเมล็ด seed แล้วฮะ เราขี้เกียจไปเอาในบ้านฮะ เราจะทุบหญ้านะ ซึ่งหญ้ามันก็แบบมีโอกาส drop น้อยมาก อุ้ย ไม่ drop เลยเหรอ ใจร้ายสุดๆ ไปเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเอา โอเคทุกคน ตัดไปตอนโฆษณาเสร็จเลยก็ได้ โอเคไหม โอ้ย ไม่ต้องตัดแล้ว ไป เอา seed มี seed ไหม ใส่ seed หนึ่งอันพอแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรต้องใช้เยอะ โอเค แค่นี้นะ ถามว่าน้ำตรงนี้ แล้วมันเลยมาถึงตรงนี้เหรอ โง่เหรอ น้ำนี่ไง เออ ไม่รู้ว่าใครจะโง่เปล่านะ เราชอบมานอนที่เตียง โอเค โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุบูจุบู อุดุ